ลืมพากันจัดของ มันลูกค้าเงียบก็เลยปิดแก๊สไว้ มันจะปิดแก๊สไปเป็นจั่งซี้ล่ะ แก๊สหัวแก๊สเก่าแล้ว หัวแก๊สเก่านี่ถืกน้ำมันแน่
เฉยๆ เด้อนะ ลวกเฉยๆ แล้วก็พอ
บ่ทอด
คือบอกว่าลวก
ลวกก็ได้ มันก็บ่เป็นมัน หาลางคนบ่มักกินมันไง
20
บาท เย็น โอ้โห เบิดมื้อ 4 โมง 5 โมงนี่ก็เย็นสำบายบัดนี้ เพิ่นฮ้อนๆ กัน เฮาสำบายเลยแหละ ว่านก็เอิ้นใส่พี่น้อยตั๊ว ก็แวะมาเล่นนำคราวหนึ่ง
ฝนตก
ฝนสิตกเพิ่นเลยเมือ เพิ่นไปธุระทางใดเพิ่นบุ เพิ่นไปเฮ็ดอันพร้อมเพย์เพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ อยู่ไสอะ
สิธนาคารคือเฮ็ดได้หรือบ่ได้บุ ลืมถาม
ใช่
อ๋อ ฮอทดอกก็หั่น
อย่าอีกนะ เหมือนเมื่อวานอีกอะ บอกไม่ใช่คือไม่ใช่ อย่าเถียงกัน เดี๋ยวใส่พูดลงไปอีก เรียบร้อยเลยเมื่อวานนี้ ยำ 100 ได้เป็น 150 80
ไอ้รถมาซื้อ 80 บาท บัดนี้อันน้องวัยรุ่นคนหนึ่งมาสั่งไว้ 50 ฉันลืม บัดนี้ลวกปนเปกันหลายๆ อันหลาย เทรวมกันเป็น 100 กว่าบาท หัดใส่ถุงให้รถเมือ <laughs> กินได้เบิดไอ้รถเจ้าซะดอก บัดนี้น้องมันเจ้าของเพิ่นมา บัดนี้ได้เฮ็ดให้เพิ่นไหมบาดนี้ ไลฟ์สดก็บ่ได้ดนนะพี่น้องเอ้ย ไม่ได้อยากเบิ่งก็ได้ ไล่สดจังไดกะแบดกะเบิด
โอ้ยมันเย็นดีแท้ว่าเอามาตรงนี้น่ะ
ครับ
มันเย็นดีแท้วะ
เย็นคุณแม่ลมพัดเย็นช่วย
มันมีเก้าอี้ชมพูอยู่เดี๋ยวให้ไปขัดไปล้างในห้องน้ำนะเก้าอี้หลายตัวอยู่แล้วค่อยเอามานั่งให้ไปล้างเอา
จ้า
ครับผม
จ้า
เก้าอี้ใหม่ๆนี่แหละแต่เขายืมไปแล้วเขาเอามาเดี๋ยวจะเอาออกมาไว้ให้ขัดไปขัดในห้องน้ำ
ครับ
แล้วค่อยเอามาวางไว้ตรงนี้ให้เขานั่ง โอ้ขายดีขายดี
เรื่อยๆครับ
ไม้ละ5 บาทอร่อยน้ำจิ้มเขาอร่อยนะจะบอกให้เธอ เออ ไม้ละ5 บาทซื้อไป
มาซื้อให้สหาย
ลูก
พ่อเคยมาซื้ออยู่ตอนที่จอดหน้าเซเว่นนะจำได้
เดี๋ยวค่อยเดินมาเอาเด้อ
แล้วละจ้ะ ไปทางไหน
อัน เซียวของไปไว้รถละสิกลับมาส่งของไปรษณีย์
โอ้
ลูกค้าสั่งของเมื่อกี้
ได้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 หรือจะเอาเลยก็ได้แต่บ่ต้องแวะแล้วแล้วนี่
เป็นยังเอาเลยเลยโอ้เป็นตาแซ่บแท้
น่าอร่อยยำใส่มาม่า
อร่อยครับยำมาก
100 เนาะ
จ้า
อะไร โอ้ยก็จ้างเขา 300เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย
พี่ ห้าครับ
เออประจำอยู่แล้วไอ้ดึกน่ะมันมาตัดให้ประจำมันรู้มันทำสะอาดหมดเลยทางนู้นทางหลังทางหลังเนี่ยมันจัดการให้หมด แถบนี้นะ ไม่ต้องไปคุยอะไร มันไม่เคยมาทำหรอก
เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาให้ผัวให้เด้อ
ขี้เกียจ
เราเรียกให้ผัว ทางเรื่องของอย่าง จะทำอะไรน้ำจิ้มโอ้
โอ้ยถ่ายรูปโปรโมทร้านให้ก่อนนะ
มาเลย
คุณพ่อประเดิมให้100ได้แต่ร้อยร้อยร้อยใครมาซื้อ
เดี๋ยวนะคะ
บอก
วันนี้
เดี๋ยวจะถ่าย
โอ้แจ๋วเลย
คุณพ่อบอกมาอะไรนะแกบอกว่า
เอาดูทายเห็นปะ
ฮะ
มา
เอาตอน
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
อะไรสักอย่างนี่แหละแก
ทายก็ได้อะ
โปรโมทร้าน
บอกเมื่อเช้านี่
บอกมันหมานบอก
โอเคค่ะ
แกพูดอะไรสักอย่างแหละให้ลูกค้าเข้า
เออ โอ้
ค่อยไม่สวย
กำลังทอดครับ
มืดมันปะไม่ค่านาแล
เป็นอย่าง ทำอะไรโอ้ถ่ายรูป
ค่อย
โปรโมท
แม่น
ขอบคุณค่ะเอา
เดี๋ยว ค่อยจะโปรโมทร้านให้แก
โอ้เหรอ เนี่ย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 โปรโมทร้าน
โอ้ย ได้
ทายข้างหน้าก็ได้ข้างหน้า ขอบคุณค่ะ
สวยแล้วค่ะ มันสวยแล้วค่ะเนี่ย เที่ยงจะเที่ยงบ่ายแล้วค่ะ
อันนี้ลวกเอาเพิ่นแล้วหรือเปล่านะเนี่ย
ลวกแล้ว
กู้เอาแค่นี้บ่
เออ
โอ้ยตังดุนเธอก็บอกเอาให้เรา
ทำงาน ไม่รู้ก็เดินไปอะไรรถนะ รถไม่มีที่จอดป้านั่นน่ะไปจอดดิป้า ป้าเอารถมาจอดดิ พอดีเลยร่มเนี่ย ป้า
น้ำจิ้มมาเอาบ่
รถมาจอดนี่
เอามาโลดโน้ตแล้วก็เขาจะใส่ไม่ใส่ก็ช่าง
เออจับรถมาจอดนี่
เป็นปากดิ
ร่มก็มีรถมาจอดนี่เลย
นัดตักเลยคุณแม่น้ำจิ้ม
ก็80
เขาลวกเอาเหรอ
ลวก
บางคนเขาไม่อยากกินมันก็
หม้อทอดบ่ทัน
ลวกได้
นัดแบงค์20ตกไปแบงค์
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
จ้าหาน้ำจิ้มก่อนแป๊บนึงไม่นัดตักให้
20สองอัน เป็นบาทเลย เขาเคยมาซื้อแล้วเหรอ
ใช่
ปวด
น้ำจิ้มอร่อยนะอย่าหวงนะคะ
ครับ
ห้ามหวงให้เยอะๆเลย
ข้าวบวช
หมดแล้วทำใหม่
20 บาทบางคนเขาเอาเป็นถุงก็ให้ไป ว่า ก็เอาไปกินกับข้าวขนม
แม่ก็ถามอยู่น้ำจิ้มไก่เบิดบ่ลูกยังอยู่ยังอยู่อีกมื้อนึงก็น่าจะเบิด แม่จะต้มรอที่บ้านแม่จะเคี่ยวไว้
ต้อง
เพราะว่าน้ำจิ้มต้องทำค้างคืนถึงจะอร่อย ใช้พรุ่งนี้ต้องทำวันนี้ เฮ็ดแล้วแล้วก็เอาไว้ค้างคืนเอาเฮ็ดแล้วแล้วก็มันร้อนๆจังซี่ใส่น้ำแข็งไว้เลย
มันจะเหนียว
พรุ่งนี้เช้ามาอุ่นอีกมันจะอร่อย
ทำไมก๋วยเตี๋ยวไม่อืดไม่อร่อยนะ
นั่นแหละที่เด็ด ที่เด็ดของน้ำจิ้ม
มันอืดก่อน
ต้องค้างคืน
คันเฮ็ดใหม่ๆน่ะเอามาใส่เลยบ่แซ่บ
มันจืด เหมือนกับกินพะโล้เห็นไหม ข้ามคืน
พะโล้ถ้าค้างคืนไม่อร่อย
ใช่เข้าเครื่องไง
เนี่ย ตั้งใส่ ไม่ต้องใส่ยางก็ได้มาเลย
ก็นี่เอาใส่ถุงหิ้วให้
ไม่ต้องใส่ถุงหิ้วหรอกเดี๋ยวใส่หน้ารถจักรยาน
ร้อนครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่เอาไว้เถอะถุงอ่ะเอาไปกัน
ลดภาวะโลกร้อน
ประเทศไทย
ว่าไปทำโทรศัพท์
จะหายไปไหนแล้ววันนี้
แม่ชาร์จไว้ให้ป้าอยู่บ้านอยู่นั่นไง
บนรถ โอ้จริงเนาะไม่เหาด้วย
ทรงจันทร์นะครับโอ้ยจันทร์ได้ล่ะ
จันทบุรี
<laughs> จันทโคลบ
มีร่มอีกอันหนึ่ง
<laughs> อันนี้อนุวัฒน์ย่างไปซื้อร่มร้านใดก่อนคุณแม่
ร้านสุมาลี
ร้านสุมาลี อ๋อตรงหัวสะพานนะ เดี๋ยวจังไป มันยังว่าจะคันถ้าล่มมันพันกว่าเนี่ยเอาเต็นท์นะมันเป็นพ่ออยู่กับเอาเต็นท์กับพันกว่าคือกัน เต็นท์2 เมตรคูณ2 เมตร
แล้วมันจะคุม
990
แล้วมันจะคุมตรงไหนได้
แต่ว่าร่มมันก็หุบง่ายเนาะกลางๆนี่มันก็หุบได้
เออ เดี๋ยว มันถ้าเป็นเต็นท์ไม่ได้เธอก็ต้องเอาโต๊ะมาตั้งนี่อย่างเดียวถ้าเต็นท์อ่ะ
เรามากาง ข้างหน้านี่ไงเรา
แมน
มันเข้าไม่ได้รถ
มากางแล้วก็เก็บ
กลางนี่พอดีเลยนี่
ทำเป็นร่มเลยพยายามไปร่มไปนี่ก็เอาร่มกลาง
เดี๋ยวจะเอาเก้าอี้ออกไปให้ล้างในห้องน้ำนะล้างขัดเอาไอ้นั่นขัดเอา
ได้จ้ะ
มันเก้าอี้ใหม่อยู่แต่เราไม่ได้ใช้มันขี้ฝุ่นเกาะแล้วค่อยเอามาวางนี่
ได้ครับผม
นัดเอาหมูยอมาให้เรา
เก้าอี้สีส้มว่างๆแล้วก็เดี๋ยว
หมูยอคุณแม่นะเมื่อกี้น่ะอยู่ไหน
ขัด
เอามาเอามา
ลูกชิ้นก็เสียบได้อยู่ก็วางเลย
เออเสียแป๊บเดียวตัวเอง
ไม่มันไม่มีไม้หมดแล้วนี่
ไปซื้อที่ละ
ไม่พอ เดินไปซื้อนู่นนะ ใช่
เอาวางไปเลยนั่นน่ะอย่างนั้นไม่สวยเลยเห็นไหม ลงโครงเคงอยู่ลูกชิ้นเธออุตส่าห์ไปจัดเมื่อกี้
เดี๋ยวเอาเหล็กคีบ
เอาไปอุ่น อร่อย ปลาหวานอ่ะ เอาไปอบอ่ะ มันนิ่มไง แล้วเอาไปอุ่น ใส่หม้ออบมาน่ะอร่อย บอก
โอ้ยเจ็บใจดี อยากเฟี้ยงทิ้งลงน้ำดิ คืนซะ <laughs> นี่ก็อะไรอีกอะ ฮะ คืออะไรเนี่ย
ไข่มา
ทำไมไม่คุมหน้าเรา
ฮะ ตั้งถุงเลยขึ้นลาเนี่ย
ไปล้าง
วันนี้วันที่เท่าไหร่
เว้ยไลฟ์สด